วันนี้เป็นไงบ้าง นายอยู่กับเธอทั้งวันละ พรุ่งนี้นายต้องทำงาน กลับบ้านพักผ่อนเถอะ
ฉันยังอยากอยู่กับเธอต่อ
กลับไปพักเถอะ วันนี้ไม่หายก็มีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่หายก็มีวันหน้า ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เธอจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม นายคงจะหิว ฉันจะหาอะไรให้กินนะ
ฉันเกือบลืมเอามันให้เธอดูแล้ว ดูนี่ จำคืนนั้นที่สวนสาธารณะได้ไหม เราใช้แท่งไฟวาดรูปเหมือนคนแถวนั้น เธอบอกให้เราสองคนแยกกันวาด อะไรก็ได้ที่อยากวาดแต่ว่า ฉันไม่ได้วาดอะไร เหมือนแค่ยกมือเฉยๆแต่ที่จริงจะวาดลูกศร เราเหมาะกันจริงๆจริงๆพระเจ้าได้จับคู่ให้เรา และอยากให้เรา ได้อยู่ด้วยกัน เราเจอกันมาก่อนและได้มาคบกันเธอมีเรื่องดีๆอีกเยอะให้ฉันค้นหา ฉันมีข้อดีอีกเยอะที่เธอไม่เห็น เธอจะต้องหายเราต้องไปด้วยกันอีกไกล
ไม่ต้องห่วงนะ เธอต้องได้ยินแน่เธอรับรู้ได้
เธอบีบมือฉันอาเย่อาเย่นี่ฉันเองนะ
อาเย่เธอจำพี่ได้ไหมอาเย่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไปหาอาจารย์
ไปเถอะ
อาเย่ แก ผีดูดเลือด ไอ้ผีฝรั่ง ฉันจะฆ่าแก แกไม่รอดแน่
เก็บพระมาลาของแก
เฮ้ย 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 นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
<sighs>
อาจารย์ อาจารย์ครับ
มีเรื่องอะไร
พี่หนานเห็นน้องสาวผมไหม
ไม่เห็น เขาหายไปเหรอ
ผมกำลังคุยกับเธออยู่ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงขลุ่ยจากข้างนอก แล้วเธอก็ผลักผมกระโดดออกจากหน้าต่างไป เราไล่ตามเธอแต่ก็ไม่ทัน
เธออาจเล่นงานอาจารย์อีก อาจารย์ปลอดภัยไหม
ฉันออกไปซื้อของข้างนอกกลับมาก็ไม่เจอเขา เจอแต่โน้ตเขาเขียนว่าจะกลับดึก
ฉันเจออาเย่ด้วย เจ็บจริงๆเลยโอ้ยเจ็บ
มาครับ มาครับ แล้วคุณเห็นเธอที่ไหนอ่ะ
ฉันเจอแถวบ้านนายพอฉันเห็นเธอฉันก็รีบตามเธอไปแต่ดันมีผีดูดเลือดฝรั่งมาขวางทางเอาไว้
ผีดูดเลือดฝรั่ง หน้าตาเป็นยังไง
ผมบอลตัวใหญ่เจอหน้าก็จะฆ่าฉันแล้วโอ้ยโอ้ยโถ่ยโอ้ย